ทิป ห้า ข้อนะครับที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการกายภาพแล้วก็การออกกำลังกายให้เพื่อนๆนะครับหลังจากผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าเราผ่าตัดมาเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงกายภาพยังไงให้ได้ประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นนะครับมาเริ่มกันเลย ข้อแรกคือเราต้องอย่าใจร้อนครับเวลาฝึกกล้ามเนื้อแต่ละมัดเนี่ยเราต้องทำค่อยๆเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับอย่าใจร้อนอย่ารีบร้อนจนเกินไปนะครับไม่งั้นอาจจะเกิดปัญหาการบาดเจ็บได้ข้อสองนะครับต้องยึดมั่นในแผนการรักษาก็คือทำตามสิ่งที่เราเรียนรู้มาอย่าไปทำอะไรที่มันนอกเหนือตำราไปเองเพราะว่าจะเกิดอันตรายและการบาดเจ็บได้เช่นกันข้อที่สามกล้ามเนื้อแต่ละมัดเนี่ยไม่จำเป็นต้องแยกกันฝึกนะครับเราควรจะฝึกกล้ามเนื้อทุกส่วนไปพร้อมๆกันเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกันของกล้ามเนื้อแต่ละมัดนะครับข้อที่สี่อันนี้สำคัญมากครับเมื่อเพื่อนๆฝึกกล้ามเนื้อแล้วเกิดการบาดเจ็บขึ้นหรือมีปัญหาเกี่ยวกับการฝึกกล้ามเนื้อเนี่ยเราควรหยุดทันทีไปพบแพทย์แล้วก็ไปทำการรักษาให้หายก่อนแล้วค่อยกลับมาฝึกกล้ามเนื้อใหม่นะครับจะได้ไม่มีการบาดเจ็บเรื้อรังหรือเป็นการบาดเจ็บที่รุนแรงอันตรายขึ้นมาได้นะครับสุดข้อสุดท้ายอันนี้สำคัญมากและสามารถนำไปใช้กับเรื่องอื่นๆในชีวิตได้ก็คือความสม่ำเสมอครับไม่ว่าเพื่อนๆทำอะไรเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่ฝึกเราควรจะทำสม่ำเสมอทำให้เป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ต่อเนื่องกันนะครับและนั่นก็คือเทคนิคห้าข้อที่ผมฝากในวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆที่นำเทคนิคห้าข้อนี้ไปใช้เนี่ยจะได้มีการกายภาพแล้วก็การเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ